สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปดูพระราชกรณียกิจในสมัยของรัชกาลที่ 5 หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของรัชกาลที่ 5 ได้แก่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการเลิกทาสและไพร่ในประเทศไทย การป้องกันการเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิฝรั่งเศสและจักรวรรดิอังกฤษ ได้มีการประกาศออกมาให้มีการนับถือศาสนาโดยอิสระในประเทศ โดยบุคคลศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ได้มีการนำระบบจากทางยุโรปมาใช้ในประเทศไทยได้แก่ระบบการใช้ธนบัตรและเหรียญบาท ใช้ระบบเขตการปกครองใหม่เช่นมณฑลเทศาภิบาล จังหวัดและอำเภอ และได้มีการสร้างรถไฟสายแรกคือกรุงเทพถึงอยุธยา ลงวันที่ 1 มีนาคม รศ. 109 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2433 นอกจากนี้ได้มีงานพระราชนิพนธ์ที่สำคัญ การก่อตั้งการประปา การไฟฟ้า ไปรษณีย์โทรเลข โทรศัพท์ การสื่อสาร การรถไฟ ส่วนการคมนาคม ให้มีการขุดคลองหลายแห่ง เช่น คลองประเวศบุรีรมย์ คลองสำโรง คลองแสนแสบ คลองนครเนื่องเขต คลองรังสิตประยูรศักดิ์ คลองเปรมประชากร และคลองทวีวัฒนา ยังทรงโปรดเกล้าให้ขุดคลองส่งน้ำประปาจากเชียงรากสู่สามเสน อำเภอดุสิต จังหวัดพระนคร ซึ่งคลองนี้ส่งน้ำจากแหล่งน้ำดิบเชียงราก ผ่านอำเภอสามโคก อำเภอเมืองปทุมธานี อำเภอคลองหลวง อำเภอธัญบุรี และอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี อำเภอปากเกร็ด และอำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และเขตสายไหม เขตบางเขน เขตดอนเมือง เขตหลักสี่ เขตจตุจักร เขตบางซื่อ เขตดุสิต เขตพญาไท และเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร พระราชกรณียกิจด้านสังคม ทรงยกเลิกระบบไพร่โดยให้ไพร่เสียเงินแทนการถูกเกณฑ์ นับเป็นการเกิดระบบทหารอาชีพในประเทศไทย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเลิกทาสแบบค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากออกกฎหมายให้ลูกทาสอายุครบ 20 ปีเป็นอิสระ จนกระทั่งออกพระราชบัญญัติเลิกทาสรศ. 124 หรือพ.ศ. 2448 ซึ่งปล่อยทาสทุกคนให้เป็นอิสระและห้ามมีการซื้อขายทาส การปฏิรูปการปกครอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงการคุกคามจากจักรวรรดินิยมตะวันตกที่มีต่อประเทศในแถบเอเชีย โดยมักอ้างความชอบธรรมในการเข้ายึดครองดินแดนแถบนี้ว่าเป็นการทำให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า อันเป็นภาระของคนขาว ทำให้ต้องทรงปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัย โดยพระราชกรณียกิจดังกล่าวเริ่มขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2416 ประการแรก ทรงตั้งสภาที่ปรึกษาขึ้นมาสองสภาได้แก่สภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และสภาที่ปรึกษาในพระองค์ ในปีพ.ศ.
2417 และทรงตั้งขุนนางระดับพระยา 12 นายเป็นเคาน์ซิลเลอร์ ให้มีอำนาจขัดขวางหรือคัดค้านพระราชดำริได้ และทรงตั้งพระราชวงศานุวงศ์ 13 พระองค์ และขุนนางอีก 36 นาย ช่วยถวายความคิดเห็นหรือเป็นกรรมการดำเนินการต่างๆแด่สมเด็จ เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุนนาค ขุนนางสกุลบุนนาค และกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ เห็นว่าสภาที่ปรึกษาเป็นความพยายามดึงพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำให้เกิดความขัดแย้งที่เรียกว่า วิกฤตการณ์วังหน้า วิกฤตการณ์ดังกล่าวทำให้การปฏิรูปการปกครองชะงักลงกระทั่งพ.ศ. 2428 พ.ศ. 2427 ทรงปรึกษากับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ อัครราชทูตไทยประจำอังกฤษ ซึ่งพระองค์เจ้าปฤษฎางค์และพร้อมเจ้านายและข้าราชการ 11 นาย ได้กราบทูลเสนอให้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่พระองค์ทรงเห็นว่ายังไม่พร้อม แต่ก็โปรดให้ทรงศึกษารูปแบบการปกครองแบบประเทศตะวันตก และในพ.ศ. 2431 ทรงเริ่มทดลองแบ่งงานการปกครองออกเป็น 12 กรม หรือเทียบเท่ากระทรวง พ.ศ. 2431 ทรงตั้งเสนาบดีสภาหรือลูกขุนณศาลา ขึ้นเป็นฝ่ายบริหารต่อมาในพ.ศ. 2435 ได้ตั้งองคมนตรีสภา เดิมเรียกสภาที่ปรึกษาในพระองค์เพื่อวินิจฉัยและทำงานให้สำเร็จ และรัฐมนตรีสภาหรือลูกขุนณศาลาหลวงขึ้นเพื่อปรึกษาราชการแผ่นดินที่เกี่ยวกับกฎหมาย นอกจากนี้ยังทรงจัดให้มีการชุมนุมเสนาบดี อันเป็นการประชุมปรึกษาราชการที่มุขสัน พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ด้วยความพอพระทัยในผลการดำเนินงานของกรมทั้ง 12 ที่ได้ทรงตั้งไว้เมื่อพ.ศ. 2431 แล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงประกาศตั้งกระทรวงขึ้นอย่างเป็นทางการจำนวน 12 กระทรวงเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2435 อันประกอบด้วย 1. กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบงานที่เดิมเป็นของสมุหนายก ดูแลกิจการพลเรือนทั้งหมด และบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือและชายทะเลตะวันออก 2. กระทรวงนครบาล รับผิดชอบกิจการในพระนคร 3. กระทรวงโยธาธิการ รับผิดชอบการก่อสร้าง 4. กระทรวงธรรมการ ดูแลการศาสนาและการศึกษา 5. กระทรวงเกษตรพาณิชยการ รับผิดชอบงานที่ในปัจจุบันเป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ 6. กระทรวงยุติธรรมดูแลเรื่องตุลาการ 7. กระทรวงมุรธาธรดูแลเรื่องราชูปโภคของพระมหากษัตริย์ 8. กระทรวงยุทธนาธิการ รับผิดชอบปฏิบัติการทหารสมัยใหม่ตามแบบยุโรป 9. กระทรวงพระคลังสมบัติรับผิดชอบงานที่ในปัจจุบันเป็นของกระทรวงการคลัง 10. กระทรวงการต่างประเทศหรือกรมท่า รับผิดชอบการต่างประเทศ 11 กระทรวงกลาโหม รับผิดชอบกิจการทหารและบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ 12 กระทรวงวัง รับผิดชอบกิจการพระมหากษัตริย์ หลังจากวิกฤตการณ์รศ112 หรือพศ 2436 ทรงให้กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบกิจการพลเรือนเพียงอย่างเดียว และให้กระทรวงกลาโหมรับผิดชอบกิจการทหารเพียงอย่างเดียว ยุบกรมสองกรมได้แก่ กรมธนาธิการ โดยรวมเข้ากับกระทรวงกลาโหม และกรมมรุธาธร โดยรวมเข้ากับกระทรวงวัง และเปลี่ยนชื่อกระทรวงเกษตรพาณิชยการเป็นกระทรวงเกษตราธิการ ด้านการปกครองส่วนภูมิภาค มีการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง ทำให้ไทยกลายเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ โดยการลดอำนาจเจ้าเมือง และนำข้าราชการส่วนกลางไปประจำแทน ทรงทำให้นครเชียงใหม่รวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยาม ตลอดจนทรงแต่งตั้งให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ไปประจำที่อุดรธานี เป็นจุดเริ่มต้นของการปกครองแบบเทศาภิบาล พ.ศ. 2437 ทรงกำหนดให้เทศาภิบาลขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยยกเลิกระบบกินเมือง และระบบหัวเมืองแบบเก่าได้แก่หัวเมืองชั้นในชั้นนอกและเมืองประเทศราช จัดเป็นมณฑลเมือง อำเภอ หมู่บ้าน ออกพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพ รศ116 หรือพ.ศ. 2440 จัดตั้งสุขาภิบาลกรุงเทพ สุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศ ขึ้นกับกระทรวงนครบาล ระบบเทศาภิบาลดังกล่าวทำให้สยามกลายเป็นรัฐชาติที่มั่นคง มีเขตแดนที่ชัดเจนแน่นอน นับเป็นการรักษาเอกราชของประเทศ และทำให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น พระองค์ยังได้ส่งเจ้านายหลายพระองค์ไปศึกษาในทวีปยุโรปเพื่อมาดำรงตำแหน่งสำคัญในการปกครองที่ได้รับการปฏิรูปใหม่นี้ และทรงจ้างชาวต่างประเทศมารับราชการในตำแหน่งที่คนไทยยังไม่เชี่ยวชาญ ทรงตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอม เป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2448 หรือรศ124 ถือเป็นการเริ่มต้นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น และเริ่มต้นการปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ทุกปีจึงเป็นวันท้องถิ่นไทย และออกพระราชบัญญัติสุขาภิบาลหัวเมืองรศ127 หรือพ.ศ. 2451 และจัดตั้งสุขาภิบาลเพิ่มอีก 13 แห่งหลังจากนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ